สวัสดีครับ ผมทนายไพศาลครับ วันนี้เราจะมาคุยกรณีคุณซันนะครับเซียนพระคุณซันรังสิตนะครับ ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ หลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ะหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยทำไมคุณซันได้โทษจากจำคุกเป็นกักขังนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวทนายจะอธิบายให้เข้าใจนะครับ ในข้อหาความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ มาตรา 326 นะครับ กล่าวไว้ว่า ผู้ใดนะครับใส่ความผู้อื่นต่อหน้าบุคคลที่3นะครับโดยการที่ทำให้บุคคลนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นเกลียดชังนะครับ ผู้นั้นมีความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับ มีโทษจำคุก1ปีนะครับหรือปรับ 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ อันนี้เป็นฐานความผิดแรกนะครับ ทนายอยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าไอ้การที่เราใส่ความผู้อื่นต่อหน้าบุคคลที่3เนี่ยแล้วทำให้เขาถูกดูถูกเกลียดชังดูหมิ่นนะครับ ท่านกำลังทำความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับ ในส่วนฐานความผิดที่2อันนี้มีโทษหนักขึ้นนะครับฐานความผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ ตรงนี้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 นะครับ ได้กล่าวไว้ว่าการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ โดยการกระจายภาพและเสียงนะครับ หรือด้วยวิธีการใดๆนะครับทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียชื่อเสียงและประชาชนเข้าถึงได้นะครับ ตรงนี้นะครับโทษสูงสุดนะครับจำคุกถึง2ปีและปรับ 200,000 บาทนะครับ โทษหนักขึ้นนะครับหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาก็ขอให้ทุกคนเข้าใจ แล้วหลายๆท่านนะครับที่มีการโพสต์ Facebook นะครับแล้วเอารูปผู้อื่นนะครับไปใส่ข้อความหรือนำภาพของเขาเนี่ยไปใส่ใน Facebook ของเราโดยที่ประชาชนเข้าถึงได้นะครับ นำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับก็จะเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับมาตรา 16 ตรงนี้หนักยิ่งขึ้นอีกนะครับมีโทษจำคุกถึง3ปีนะครับและปรับถึง 200,000 บาทก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ใดๆลงในสื่อโซเชียลสังคมออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram Twitter TikTok ใดๆนะครับก็ขอให้ทำด้วยความระมัดระวังแต่ท่านอาจจะยังสงสัยว่าเอ๊ะทนายในส่วนการจำคุกเนี่ยเปลี่ยนเป็นกักขังได้ด้วยเหรอเปลี่ยนได้ครับอยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะครับถ้าจำเลยให้การสารภาพและไม่เคยต้องคดีอาญามาก่อนนะครับอาจจะเป็นโทษกักขังได้นะครับและอีกกรณีหนึ่งนะครับกักขังแทนค่าปรับทนายก็จะอธิบายไว้ตรงนี้นะครับว่า ในค่าปรับนั้นนะครับถ้าจำนวนเงินนั้นไม่เกิน 200,000 บาทนะครับก็สามารถที่จะจำคุกแทนค่าปรับได้นะครับ หรือกักขังนะครับใดๆเนี่ยได้ถึง1ปีแต่ถ้าเกิดว่าจำนวนเงินนั้นนะครับตั้งแต่ 200,000 บาทขึ้นไปเนี่ย ก็สามารถ จำคุกนะครับแทนค่าปรับหรือกักขังแทนค่าปรับได้ถึง2ปีนะครับตรงนี้ก็อยากฝากไว้นะครับก็ ขอให้หลายๆท่านนะครับระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นใดๆนะครับ ลงสื่อโซเชียลสังคมออนไลน์ไม่ว่าการจะตัดภาพตัดต่อนำระบบข้อมูลนะครับเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ขอให้ระมัดระวังนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ได้รับข้อมูลนะครับแล้วก็ทราบในข้อกฎหมายพวกนี้แล้วนำไปปรับใช้นะครับและ เหนืออื่นใดนะครับทนายก็อยากจะฝากไว้ให้คิดว่าการกระทำใดๆที่เป็นความผิดกฎหมายนะครับก็ขอให้งดเสียและเว้นเสียนะครับแล้วขอให้ ทุกคนตระหนักถึงว่าบ้านเมืองนะครับมีกฎหมายควบคุมอยู่ การจะทำสิ่งไหนที่ผิดกฎหมายเนี่ยก็ขอให้ศึกษาให้ครบถ้วนรอบคอบก่อนที่จะทำการใดขอให้มีสติยั้งคิดนะครับยังไงสำหรับวันนี้ทนายก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ